ไม่มีข่าวบออาว่าฮะนึงแล้วหรอบอเอากันนึงแล้วั่นแล้วเออคคยถือมาติ๊บน้อยนึงอยันอีเมล่รบออีแมลเรากินแล้วและเหรอ มันไก่เนี่ยมาหนึ่งใช่ไหมเอาไปจะได้ขนังหรอพักผ่อนมากินแล้วเพราะเขาโอ้ไ้ออแม่เราไม่ได้ถือขีอ้ศีกขะน้องดึงแต่เพิ่นมันกะยักห้ากรด

ใช่เว้ยัดปุ่บชัดเลยเดี๋เอาป้านันพ่อนเหรอคงคนมันลายเมืนบ่คนกเอามาเอนแขงค่ะทางใดล่ะบิ เราชอบต่เนาะไม่ชื่อืออปล,อล,ปลอาดาวบนหมโอสุกอี้อนะพลาดานหม้ดาตกกเซงไฟหมอมสเพื่อนใอ้แกเสือคนนี้เนาะ อ้าว่ง,องโอ้ยนี่ก็จีดอีกแถวไฟเดะไม่ก็เนี่ยตีเอ๋อยไม่อย่ามาไอเตะ nè bom chìm cậy nè theo mũ bạn này bọn này nên theo không sợ này. Yeah, yeah, yeah. ហើយកតាតកទុងមែនអើយអើយអឺ มันย <the> ังบอมอยู่แต่ปะมัวหน่อยก็เก็บบ่บ่เออคันผู้น้อยเก็บใครเก็บตัวตั้มเสียด้มันจียกมันบัเถิงตัวนี้แล้วปีหน้าตัวมันสิเป็นนี่ แน่กระ่าเฮาเฮ็ดจีเข็ดฮักมืดกะแล้ยวเงาน่งี้ไปเอาเข่าไปใส่ติบเขาจ้ะเขากันนี้หนิเงี้ยพี่ใส่ติบเขาจะเอามาใส่บ้าง พี่พี่พี่มือไผง่ามมีมืองามอยู่บะโอ้ยมือคอยงามสุดเนาะพี่เจ้าเก็บเก็บตัวตำเ้อะ่าเก็บตัวสูงเห็นบ่มกระงเด้อ ào mất đeo mèo đang ăn mày muỗi em đấy à, Nơi nội nhoi nè phe đó lấy máy kẹp cà phê rồi rồi ừ. đây mình ngọa ma thang học cả đưng khâu này rồi đơ ừ. cháu cháu đít nội cháu cả kẹp tô tăm tăm พอคั้นมันจีกแล้วก็เสียดายให้ผู้ใหญ่กองบวชอยู่ดอกตัวตำกันเลยลาอยู่นี่ออกเป็นขวนนานเนาะเอาตัวตำลาเอาตัวตำให้พ่อเจ้าเอาตัวสูงออเออเอ้าวม,ามีจะกไปเลยแถวเล่าผลมีอยู่ดอกที่ว่าแถวนั้นเอาเขาว่าคือจีกแล้วว่าเด็กหน่อย ัวสูงไข่พ่อเก็บตัวต่ำลูกเก็บเนาะเม่นมาซ้ำเหมนเลยผูดเดียวเออเอาัดเมลาไปใสรโอ้เนาะเมลอะไรมายามวันนี้เออ่เนรอกไงล่ะไปใส่น้ำก็ไปด้มันไงล่ะ ប្រូវើក្រូវើនខ្ញាត់ខ្ញ